บาโอจิภูมิใจเสนอ เพชรตัดเพชรคอนเสิร์ต ครั้งที่ 2 เสาร์ที่ 27 เมษายน 2567 ที่สนามกีฬาบ้านเก่าพานทอง จังหวัดชลบุรี